สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ หรือว่า สวัสดีค่ะ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႃးၺႃးၵပ်းၼွင်ႉ Buakaew ၼႂ်းၶျွင်ႈ ၼွင်ႉ Buakaew KengTung ထႅင်ႈမိူၼ်ၵဝ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉ Buakaew တေၵႂႃႇသႂ်ႇ ၵႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵႃႇၾႆး တႄႇပဵၼ်ၵႃႇ WiFi ၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ၵေႃႈလႆႈ WiFi ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇသႂ်ႇငိုၼ်းၶဝ်ၼႆႉ 1 လိူၼ်ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ထူဝ်းႁွင်ႉၶဝ်ဝႃႈ ဢိူၺ်း မႃးဢဝ်တီႈႁိူၼ်းၽွင်ႈၸၢင်ႈလႆႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈပွၵ်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းမႃးဢဝ် ၵႂႃႇသႂ်ႇတီႈလုမ်းလႄႈၶႃႈ။ ก็เลย ติไปใส่ตี้ลุ่มค่ะ ก็คือน้องบัวแก้วนะคะ ก็คือไม่ได้ จะบอกไง ไม่ได้ไปจ่ายค่า Wi-Fi เขาจำนวน 1 เดือนนะคะ ก็คือตอนนี้อะเนาะ ก็คือเริ่มต้นวันที่ 1 มาแล้วอะ แล้วก็วันนี้คือวันที่ 2 แล้วนะคะ ก็เลยโทรถามทางคนที่เขาเก็บตังค์อะ ก็บอกว่า เอ้ย มาเก็บตังค์สิ จะจ่ายนะเดือนนี้ อะไรประมาณนี้แหละ เขาบอกว่า เอ้ย ไม่ว่าง หาไม่ว่างนะคะ รบกวนให้ไปจ่ายที่ จะบอกว่าเครดิต หรือว่าที่สำนักงานของเขา อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยจะไปจ่ายที่สำนักงานนะคะ น้องบัวแก้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้พูดว่าไม่ว่างนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า อุ๊ย ในย่านนี้เขาไม่ต้องไปเก็บของใครเยอะ ก็เลยแค่มาเก็บแค่บ้านเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มสำหรับที่เขามา เขาก็เลยไม่มา หรือว่าน้องบัวแก้วขาดจ่ายเขา 1 เดือน เขาเลยไม่มาเก็บให้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้น้องบัวแก้วก็จะมีสิ่งที่จะบอกนะคะว่า ทำไมน้องบัวแก้วถึงไม่ไปจ่ายที่ศูนย์เขา หรือว่าที่สำนักงานของเขา ทั้งๆที่ไปก็ได้เนาะ น้องบัวแก้วก็จะบอกว่าที่น้องบัวแก้วไม่ไปเนี่ย สาเหตุก็เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะคะ รหัส Wi-Fi เนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ย เราก็ต้องเรียก จะบอกว่าพนักงานเขามาเปลี่ยนให้ที่บ้านนะคะ น้องบัวแก้วก็ได้โทรไปบอกแล้วว่า เอ้ย ให้มาเก็บค่า Wi-Fi แล้วก็มาเปลี่ยนอัน จะบอกว่ารหัส Wi-Fi ให้ด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยโทรเรียกเขาอะเนาะ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ว่าง เอ้า แล้วเราจะทำไงล่ะคะทีนี้ เขาบอกว่าเขาไม่ว่าง ก็ต้องไปนี่ก่อน ตอนอย่างแรกนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือ จะต้องไปจ่ายค่า Wi-Fi ก่อน แล้วก็เรื่องรหัสเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยบอกที่สำนักงานของเขาก็ได้ว่า เอ้ย ให้มาเปลี่ยนรหัสให้หน่อย อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนแรกก็โทรถามว่า ถ้าสมมุติว่าเราไปจ่ายที่สำนักงานเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยทันทีหรือไม่ เขาบอกว่าไม่ได้ ถ้าว่าจะเปลี่ยนรหัสเนี่ยต้องมาที่บ้านเท่านั้น อะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ก็ใบนี้จะเป็นใบที่จ่ายตอน 3 เดือนแรกนะคะทุกคน 3 เดือนแรก แล้วอันนี้คือ เป็นใบตอนที่เดือนแล้วที่น้องบัวแก้วไม่ได้ไปจ่ายค่า Wi-Fi เขาเนาะแล้วก็คือเขาปล่อย Wi-Fi มาให้เล่นจำนวน 15 วันเขาก็เลยมาเก็บประมาณครึ่งเดือนนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน ลมมันปิว แล้วอันนี้ก็จะเป็นใบแบบรับรองหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันก็ยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็คือจะไปจ่ายครั้งที่3แล้วนะคะเดือนนี้มันก็เป็นเดือน11เนาะเดือน11ก็คือ อีกเดือน11แล้วก็เดือน12มันก็เหลืออีก2เดือนที่จะสิ้นปีแล้วแกก็คิดว่าจะไปจ่ายก่อน2เดือนแล้วค่อยถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นเดือน1นะค่อยจ่ายทั้งปีเอาก็ได้เนาะแต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่าจะพอจ่ายทั้งปีไหมถ้าหากว่าทั้งปีเนี่ยก็คือในราคา 300,000 จัดนะคะทุกคน 300,000 จัดก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ 3,000 นะคะก็ไม่ใช่ 3,000 ประมาณ 6,000 ค่ะทุกคนประมาณ 6,000 บาทนะคะก็คือ1ปี12เดือนนะคะก็คือในราคา 6,000 บาทนะคะถ้าเราไปจ่าย เนี่ยเราจะจ่ายทีละเดือนก็ได้หรือว่าจ่ายครั้งหนึ่ง3เดือนก็ได้หรือว่าครั้งหนึ่ง2เดือนก็ได้แล้วแต่ว่าเราพร้อมอะไรยังไงนะคะก็คือ1เดือนเนี่ยในราคา 25,000 จัดนะคะในครั้งนี้ที่น้องบัวแก้วจะไปจ่ายนั่นก็คือในราคา 50,000 จัดค่ะทุกคนในจำนวน2เดือนนะคะก็ถือว่าหนักพอสมควรสำหรับน้องบัวแก้วในช่วงนี้นะคะก็คือไม่มีรายได้อะไรเลยเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะนี่กำลังจะไปจ่ายแล้วรอพี่ทองแต่งตัวแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เวียงค่ะเดี๋ยวจะถ่ายวิวบรรยากาศที่หนองตุงให้ทุกคนได้ชมด้วยค่ะ ด่านเปิดแล้วนะคะคิดถึงหนองตุงกันไหมคะพี่ๆทุกคนจะได้ชมวิวแล้วนะคะถ้าได้ชมวิวหนองตุงแล้วก็มาเที่ยวเชียงตุงกันเยอะๆนะคะทุกๆคนก็คือเมืองเชียงตุงแล้วก็น้องบัวแก้วก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเป็นอย่างยิ่งค่ะตอนนี้เราไปเจอกันที่ในเวียงที่หนองตุงเลยค่ะทุกๆคน
นี้ก็ได้มาถึงที่หนองตุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกๆคน อันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศที่หนองตุงนะคะ แต่บอกได้คำเดียวว่าพอมาถึงหนองตุงนะคะ ก็ฝนตกเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้อะไรยังไงนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ทุกคนได้เห็นวิวตรงนี้นะคะ พระธาตุจอมคำค่ะน้องแก้วจะต้องมาตรงนี้เนาะ จะต้องมาที่ศูนย์ของ Wi-Fi ที่น้องแก้วใช้อยู่นะคะ เครือข่ายที่ใช้อยู่นั่นเองนะคะ เครือข่าย Wi-Fi นะคะ นี่เลยค่ะ ก็ถ้าหากว่าตอนเย็นๆเนี่ยที่หนองตุงเนี่ยก็จะมี จะบอกว่าผู้คนมาเดินเล่นนะคะ ดูสิ หมามาเดินเล่นอ่ะ <laughs> หมาน่ารักมาก นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นวิวบรรยากาศที่หนองตุงแบบ รอบๆเนาะแต่ว่าขอไม่ให้เอาจะบอกไง จะไม่ขี่รอบๆให้ทุกคนได้เห็นนะคะ คือจะต้องมาจ่ายค่า Wi-Fi แล้วก็กลับเนาะเพราะว่าอะไรเพราะฝนตกค่ะ <laughs> ต้องรีบมารีบกลับนะคะเพราะฝนตกมาก่อนแล้วค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ วิวเนาะรอบๆหนองตุงก็จะมีวิวที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของหนองตุงของเชียงตุงนั่นเองนะคะ มาตั้งแต่ตะกี้แล้วยังไม่ถึงที่สำนักงานเลยนะคะเนี่ย สำนักงานอยู่ไหนแล้ว หรือว่าสำนักงานที่มันจะมาจ่าย Wi-Fi นี่หาย ยังไม่ถึงเลยนะเนี่ย จะต้องไปอีก วิวรอบๆหนองตุงค่ะทุกๆคน เราเลยมาแล้วหรือว่ายังไม่ถึงกันแน่คะเนี่ย น่าจะยังไม่ถึงเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าจะอยู่ที่ตรงหน้านั่นน่ะ นี่เลยค่ะ วิวหนองตุงรอบๆนะคะ ตอนฝนตกค่ะทุกคน วันนี้พามาชมวิวหนองตุงตอนฝนตกนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบกันไหมนะคะ ได้เห็นวิวตอนฝนตกนั่นเองค่ะ ถึงแล้วที่ตรงนี้แหละพี่ทอง ไปจอดตรงนู้นก็ได้ ตอนนี้ก็มาถึงที่สำนักงานแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่ทองจอดที่ต้นไม้ต้นนี้เลย เดี๋ยวจะขออนุญาตไป จะบอกว่าจ่ายค่า Wi-Fi ก่อนนะคะ ทุกๆคน เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าอะไรยังไงนะคะ เพราะว่าถ่ายไปแล้วก็จ่ายไปมันดูไม่ค่อยโอเคนะคะ ขอไปจ่ายค่า Wi-Fi ก่อนนะคะ ทุกๆคน ทอง
ครับ
รอนานไหม
ก็เมินอยู่เนาะเพราะว่า
<laughs> ฝนตกนะคะ
ฝนตกครับเนาะ
นี่เลยค่ะทุกคน จะเป็นพระอาทิตย์ตกนะคะ ที่หนองตุงค่ะ แล้วก็จะมีฝนตกด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่พระอาทิตย์ตกอย่างเดียวนะคะ ทุกคน ตอนนี้เนาะก็ในเวลา เท่าไหร่เนี่ย ในเวลาพี่ทองนาฬิกาเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้4 โมง 4:20
4:20 ของเชียงตุงนะคะ ก็4 โมงเย็นแล้วนะคะ
ครับ
ฝนตกมาแบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ เนี่ย จะกลับบ้านก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เนี่ย เป็นไง
ครับวันนี้
มาจ่ายค่า Wi-Fi ครั้งแรก
มาจ่ายค่าไฟฟ้าครับเนาะ ก็ปกติแล้วนะ
รู้แล้วใช่ไหมต้องจ่ายที่ไหน
เคยมาครับ มาเคยมาครับเนาะก็ฮู้แล้วครับ
ไม่เคยมา
ว่าเป็นที่ไหนก็มีเปิ้นเปิดเป็นสำนักงานหรือว่าออฟฟิศ
ออฟฟิศเล็กๆที่หนองตุงนะคะ
เล็กๆเนาะที่ หนองตุงนี้ครับเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องลุยฝนกลับบ้านหรือว่าต้องรอก่อนคะพี่ทอง
ก็ จะรอสักแป๊บหนึ่งก็ได้ครับเนาะฝนกำลังตกหนักอยู่เลย
ใช่แล้วค่ะ
ฝนตกเนาะสังเกตผู้คนบอกให้เดินทางเท่าไหร่ครับเนาะ
ไม่ค่อยม
ใครีเท่าไหร่
รถลาอะไรแล้วเนาะเพราะว่าฝนตกนะคะทุกคน วิวบรรยากาศที่หนองตุงค่ะวิวสวยมากเลยนะคะแต่เสียดายนิดหน่อยฝนตก <laughs> นี้ก็คือต้องลุยฝนกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่อยู่ที่สำนักงานใหญ่ นี่เลยค่ะ แล้วก็กับพี่ทอง แล้วก็ที่หนองตุงนะคะเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าฝนตกเนาะเดี๋ยวกลัวจะเปียกฝนกลัวไม่สบายค่ะ ไงพี่ทอง
ครับผม
อยากกินอะไร
แล้วก็กิน
สั่งเลย สั่งเลยจ่ายเองนะ <laughs> วันนี้มาสั่งอะไรพี่ทองวันนี้มาสั่งอะไร
สั่งมาลาครับเนาะ
หม่าล่า
หรือว่ามีโอป่ะ
เมโอจะเป็นของกินอะไรอะพี่จีนหรือเปล่าหม่าล่าเนี่ย
น่าจะประมาณนั้นนะ
แล้วเมโอล่ะ
แล้วก็มีอ่า
ไม่เป็นของกินอะไรของกินของประเทศไหนอะไรประมาณเนี้ย
จะเป็น พม่าหรือเปล่าเนาะพม่าเหรอไม่รู้
ใช่แล้วค่ะพี่
เออ
ของกินประเทศพม่านะคะก็ถ้าเป็นเชียงตุงเราก็คล้ายๆเหมือนข้าวเส้นนะเนาะเหมือนนมจีนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วที่ร้านนี้เขาก็จะมี
อันนี้จะเป็นปิ้งนะ น่าจะเป็นวัตถุดิบครับเนาะ
ปิ้งย่างขายด้วยเหมือนกันนะคะ
ปิ้งย่างปิ้งย่าง แต่สังเกตคนบอกให้นักเท่าใดในช่วงนี้ครับเนาะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
แต่ถ้าเป็นปกตินี่จะเตรียมร้านเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
คนนั่งเต็มร้านเลย
ปกติเราก็ไม่มากันเนาะเพราะว่าอะไรเราไม่ได้เข้าเวียง
เข้ามา มันเจ้ครับเนาะมันเจ้
นานๆนานๆทีนึงถึงจะมาในเวียงนะคะ
นานๆทีนะ
วิวบรรยากาศก่อนกลับบ้านต้องแวะ ซื้อของกินกลับบ้านนะคะ
หลังจากที่ตอนเช้าไปขายของ
มีเห็ดเข็มทองด้วยทุกคนดูนี่
มีครับ
เห็ดเข็มทองด้วย นี่ขาวมากเลยอะ อยากสีผิวขาวแบบนี้พี่ทองเราจะต้องใช้ครีมอะไรถึงจะมีสีผิวขาวแบบนี้
อันนั้นก็ต้องหมูกันต้อง
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้นี่เลยนะคะก็คือเขาทำสดๆที่ตรงหน้านี้ให้เราดูเลยนะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่เลยนะคะเอาใส่ถุงปอเฮอร์นอนอปิ นี่เลยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบเนาะที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะ อันนี้พี่อันนี้เขาเรียกกระเจี๊ยบใช่ไหม อันเนี้ย
เจี๊ยบเขียวครับ
กระเจี๊ยบเขียว
เจี๊ยบเขียวเนาะแต่ละคนผมมันมี ประโยชน์นักนั้นนะ
สรรพคุณที่ดี
มันมีประโยชน์นักครับเนาะ
ไม่รู้ก็คิดว่าเรียกไม่ถูกเนาะ
เขียวโอ้
มีหลายอย่างเลยนี่ไงมีกุ้งจากไทยด้วยแล้วก็จะมีหอยด้วย มีหลายอย่างเลยเนาะ มีหลายอย่างที่น่ากินเลยค่ะพี่ทองอยากกินอะไรเลือกเลยค่ะ ไม่เห็นเลือกอะไรสักอย่างเลย <laughs>
เนี่ย
นี่น้องแก้วก็คือไปในเวียงกลับมาแล้วนะคะ <coughs> นี่เลยค่ะ ตอนนี้เขาก็เอาใบเสร็จสำหรับที่เราไปจ่ายตังค์อะเนาะ แนบให้กันทั้ง3ใบแล้วนะคะ แล้ว ใบนี้ก็คือใบล่าสุดที่เราไปจ่ายมานะคะ มันก็คือในราคา3เอ้ยไม่ใช่3ในราคา 75,000 จัดค่ะทุกคน 75,000 จัดนะคะ ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็พี่ทองเงินไทยเท่าไหร่ ถ้าเป็นเงินไทย
70,000
37,000 จัดก็ประมาณ 1,500 ประมาณ 1,500 1,500 บาทนะคะ
1,500 บาท เนาะ
คือตอนแรกว่าจะไปจ่าย 2 เดือนก่อน เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือน 11 เนาะเดือน 11 แล้วเดือน 12 เนี่ยมันก็จะ
เพราะว่าเขาเชี่ยม
สิ้นปีแล้ว แล้วเราค่อยเริ่มจ่ายวันที่เดือน 1 ไปอะไรแบบนี้นะคะ นี่เจ้าตัวเล็ก ก็คือตอนนี้ไปที่สำนักงานเขามาแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าถ้าจ่าย2 เดือนนะไม่ได้ทางสำนักงานไม่รับประกันเนาะเขาก็เลยว่าจ่าย 3 เดือนเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรือว่าจะเริ่มจ่าย 1 ปีเลยก็ได้หุย เริ่มจ่าย 1 ปีเลยเหรอคะ ดิฉันยังไม่มีเงินเลย <laughs> เงินยังไม่มีเลยจะให้จ่าย 1 ปีแล้วยังไม่มีนะคะ ก็เลยคิดว่า เอาจ่าย 3 เดือนก็จ่าย 3 เดือนไปก่อนก็เลยไปจ่ายในราคา 3 เดือนมานะคะ ก็คือ75,000 จัดถ้าเป็นเงินไทยก็คือ 1,500 บาทนะคะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้พาไปจ่ายค่า Wi-Fi นะคะ จ่ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนไปชมวิวที่หนองตุงมาเนาะก็ขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเย็นแล้วจะต้องไปทำงานบ้านเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะเมื่อนี้ป้าพี่ๆน้องๆเขากระจายกาว Wi-Fi มาแล้วค่ะเป็นนั่งคือกันผ่องค่ะสำหรับเมื่อนี้ก็ป้าพี่ๆน้องๆเขาไปจ่ายกับ Wi-Fi แล้วก็ไปโตยวิวที่น้องตุงมาแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาบีบี FC เฮาไว้เพียงกับอีค่ะสวัสดีค่ะไม่ซุ้งค่ะหรือว่า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไว้เราไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะทุกๆคน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมสนับสนุนน้องบัวแก้วโดยการไม่ข้ามโฆษณานะคะบ๊ายบายค่ะทุกๆคน
ไปสิเหนือเพิ่มเนาะ ต้องเวลามาสินั่น